สวัสดีจ้าพี่น้อง มาเบิ่งเด็กน้อยกระโดด ตะแดด เอาเอา มีมีสไปเดอร์แมนพร้อมเด้อจ้า มีสไปเดอร์แมนพร้อม สไปเดอร์แมนกระโดดในลูก อักตะอักตะ เอาเอาเอาเดอเดียงดัง เดอเดียงเดอเดอเดียงเดอเดอเดียงเดอเดียงเดอเดียงดัง เร็วเร็ว เดอเดียงดังก่อนนิโคลัส เดอเดียงดัง เดอเดียงเดอ เดอ <laughs> โอ๊ย มื้อนี้เนี่ยเป็นหลายสุดแต่ละอายนะ เป็นสองสามสุดละเพิ่นนะ น้อยละแกน้อยละเป็นอัน บ่าวครับวิบากมานี่นะมาเป็นอันสไปเดอร์แมน โอ้ย ทำโคลวิตแต่เราทำยังไง
Det ska jag göra kullerbytta.
โอ้จะไม่มีฮ้อนไหมไปคือฮ้อนเดี๋ยวเบิ่งย้ายมองก่อน อืม แดดส่อง
Okej.
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ผู้น้องก็มัก เดี๋ยวก็ให้เธอเบิ่งเด้อเดี๋ยวก็ให้ มันบอกให้น้องนอนลง <laughs> โอ้ย หมุนคัก ขึ้น ขี้แมวบ่ หญ้าก็ไม่ได้อัน หญ้าก็ไม่ได้รก กกมาแอปเปิลเด้อจ้าปีนี้คือละมีดก
Abba. Abba.
ปีกายปีก่อนเนี่ยโอ้ยดกจนว่าจักละกินนะเลย
Sibalan.
ไม่เป็นคนมีเห็นฮอดหน่อยมันแซ่บไปได้นี่นะกินเมงไอ้กินเมงโอ้ยระวังก่อน vänta ก่อน
Vadå?
Om lillebror säger stopp, du måste stopp. Och sen vänta.
Okej.
ดกก็ได้ปีกายนี่ ปีนี้ไปขึ้นไม่เห็นจักหน่อย เลยได้กินเมงนี่นะได้หน่อยนึง
Igen eller?
ได้ได้ได้กินเมงเหรอเมงกันน้ำกะปิ
Sitta i min mage. Vill du sitta i min mage? Ja.
ไอก็ไออุ้ยอันน่ะอันนี้ก็ขึ้นมาฮอตปีเลยอันนี้ Snail บะ Snikel
En,
เล็บก็เน่าๆเด้อพี่น้อง
tre, en, två,
นี่นะ
tre,
อันนี้เด้อจ้า
fyra, fem, sex, sju.
อุ้ยแมงแข้งแมงแข้งแมงแคงอยู่สิเลยเห็นบ่จ้าแมงแคง
Vad var katten?
แมงแคงแล้วบ้านเฮาฮ้องอุ้ยเขาทำอะไรกันน่ะ
Egentligen så.
พวกเธอทำอะไรกันน่ะในผลแอปเปิลฉันน่ะอืมนี่จ้าโนยทั้งเทิงก็มีหมู่บ้านน่าอยู่เด้อจ้านี่ก็มีแต่ฮกแต่ของดินมุลุของดูทรายดินค่ะเดี๋ยวดินอันนี้มันเป็นอันนั้นแอปเปิลหน้าหนาวเด้อจ้ามันก็สิแข็งมันก็สิกรอบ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 กินส้มคือมะม่วงเฮาเลยส้มๆแบบคือมะม่วงแรดนะจ๊ะแซ่บกินกับกะพริกอันน้ำพริกกะปิไอเอาน้ำพริกกะปิว่าไปละอันน่ะกะปิน้ำปลาหวานเด้อจ้ะมีผีคนไตเราเอ็ดแซ่บแซ่บหมู่บ้านเดียวน้ำเดียวนี่ล่ะบ้านเพิ่นยามไปทางผู้ฮัลโหลฮัลโหลแนนอเล็กซ์แนน เอาเอา Kolla bita, visa mamma ก่อน โอ้ยนี่นี่นี่เห็นอีกแล้วเห็นอีกแล้ว มาละเลยอยู่บ่อันนี้สิเลยละ นี่ นี่สองลูกนะคะ เออกันมีอยู่เด้ปีนี้ ฮัลโหล นิโคลัสนิโคลัส นิโคลัส น้องมาม่าพูดยังไง นิโคลัสมาม่าบอกว่า stop
Nej.
Nej, de har skrika. De har leka. Nej.
Låter som du inte mår bra, Nikola.
นิโคลัสไม่ต้อง inte skrika såna. Akta. Nicolas, de har höra, de har tror du, du inte bra, vet du. Prosit. Prosit. Sjunga kanske. Lilla snika.
Lilla insen, dinsen, sin, sin, din.
โอ้ยเนาะ
San, noi, noi,
เบิดมือมีแต่แนวนี้ละ
noi.
มืออื่นเอาไปโรงเรียนทั้งอายก็เอาไปโรงเรียน แม้จะได้เองงาน เอาตายบ่ตายบ่ ตายบ่
Igen, igen.
กกดอกไม้เข้าไปสิเด้อเบิดละ
Nej. Stopp.
อันนั้นสาไว้น้ำมันแนวดินน้ำกะปะป๊าก็มีสูบเพิ่นจักเถอะเอามาไว้หัน
Stopp.
เอา เห็นไหม เจ็บไหม ไม่ไม่ทำแรงลูก ไม่ทำน้องแรงนะครับ
Igen. Vad, vad gör du? Vad gör du?
Försiktigt då. Försiktigt, försiktigt.
Stopp! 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 Stopp!
Du, du inte hålla handen nu. Nu vila. นั่งพักก่อน
Alex!
นั่งพักก่อน Vänta, vila lite bit sen.
Okej! Du är äcklig, mamma.
Nej men. Kolla bita, du har inte visat mamma. Jag kolla bita då.
Oj, vad häftigt!
Maten är klar.
Mat är klart.
Ja! Nej, min mat!
Äta mat, Alexander.
Min mat.
Ja, din mat också.
Nej.
Båda.
Nej.
Inte Alexander smak.
เอาเร็วๆเอาลงดีๆ
Alex smak äcklig.
ไปเลยเด้อจ้าพี่น้อง
Bara äta med.
เอาไปกินข้าวก่อน
Alex
ป๊าป๊าเอ็นเอากินเรียบร้อยแล้ว
Alex
ไม่ใส่รองเท้ามาม่าถือรองเท้าเหรอ
Alex äcklig. Alexander äcklig.
ไหนไม่พูดอย่างนั้นไปไปกินข้าว โอ้ยนะ มาเลยบักลาเลย เนี่ยนั่นมันฮ้องแหะลายนะ
Alex äcklig.
อย่าบอกสนั่นเฮ้ย บอกกระเดี่ยว
Alex äcklig.
อืม มีแต่ของดิน ของดินหลายคัก หอนแดดส่องแดดออกมาทางนี้ อันนี้แนวตะซีนแห้งคอย มื้อนี้มีแต่ของเล่น ไปเลยเด้อจ้าไปหาป้อนข้าวลูกก่อน